สวัสดีค่ะสวัสดีเด็กๆชั้นป .1 ทุกคนนะคะ1ทับหนับสและ1ทับส,ะน,บสนะคะอ่ะจากที่สัปดาห์ที่แล้วที่เราทำงานกันไปเมื่อวันศุกร์ที่20สิงหาที่ผ่านมานะคะครูโบก็ตรวจงานแล้วบอกแล้วว่างานนี้คือแจกคะแนนให้นะก็ได้กันอยู่ที่890 890นะคะไม่ก็ไม่มีน้อยกว่านี้เนาะที่ผิดเลยนะคะอันแรกมีอยู่ก็ สาี่คน5คน6คนได้ตรงนี้ไม่เติมมาให้นะตรงที่เป็นปากกาแดงเนี่ยคือเป็นคะแนนทั้งนั้นเลยแล้วก็อันนี้ให้ฟรี1คะแนนนะคะเอาแมวยุ่งค่ะให้ฟรี1คะแนนนะคะแล้วก็ตรงนี้คือเด็กๆต้องเติมด้วยอ่ะเดี๋ยวคุณโบจะเติมให้ดูนะคะคือที่ไม่ห่วงก็คือสระอ,อีเด็กๆก,ก็เติมได้สระอูเติมได้ที่ห่วงก็คือสระเอนะคะสระเอคือข้อที่สี่ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังแล้วก็ข้อที่7ดตรงนี้ต้องเติมเพราะมีคะแนนคนที่ไม่ได้เติมมาน้องอย่ายุ่งออกไปน้องออกออกค่ะคนที่ไม่ได้เติมมานะคะก็จะไม่มีคะแนนตรงนี้นะคะก็จะเหลือ9นะคะและที่เหลือก็ไม่มีไม่มีตรงไหนพลาดนะจะพลาดก็ที่สระเอนะคะเดี๋ยวครูบอธิบายก่อนที่เจอคือคำตรงนี้ค่ะ สรอ,อมีเสียงยาวนะคะมีเสียงยาวอยู่หลังพยัญชนะต้นนะคะเช่นก็เลือกมาเมื่อมีอะไรเป็นตัวสะกดสรอ,อจะลดรูปไปคะ่ะมีอะไรเอ่ยเมื่อมีรอเรือเป็นตัวสะกดนะคะจะลดรูปไปนะคะจะอืมออกมาจะลดรูปไปเลยบางคนเติมจอจานเป็นตัวสะกดก็เลยงงนะคะแป๊บแบ,แป,บแป๊บหนึ่งครูบจัดการแมวก่อนอ่ะ แล้วเมื่อมีรอเรือเป็นตัวสะกดสลอจะลดรูปหายไปใช่ไหมจะไม่มีสลอใช่ไหมคะจะเหลือแต่พยัญชนะต้นกับรอเรือนะบางคนก็ยกตัวอย่างคําว่ารถมาให้คือมันไม่ได้คําว่ารถมีรอเรือเป็นพยัญชนะต้นนะคะมีถอถุงเป็นตัวสะกดนะคําว่ารถเนี่ยไม่ได้เนี่ย ยกตัวอย่างคําว่ารถมาก็ไม่ได้นะคะคํานี้ไม่ให้นะเดี๋ยวจะส่งไอตัวตัวตรงไหนที่ผิดไปให้ดูว่าใครผิดบ้างนะคะแต่ว่าไม่ต้องแก้แล้วเพราะว่าให้คะแนนไปหมดแล้วบอกแล้วครั้งนี้มาแจกคะแนนนะคะแล้วก็อีกสระหนึ่งที่จะผิดที่บอกไปแล้วก็คือสระเอเด็กๆจะเข้าใจผิดนะคะเดี๋ยวดูนะอ่ะอันนี้คือสระเอตัวนี้คือสระเอนะคะเดี๋ยวดูให้ดีสระเอ มีเสียงยาวสระเอะมีเสียงสั้นนะคะสระเอเนี่ยจะมีสองรูปรูปนี้คือแบบไม่มีตัวสะกดแต่รูปนี้คือแบบมีตัวสะกดจะเปลี่ยนจากสระอะไปเป็นไม้แต่คูนะคะอ่ะเมื่อมีตัวสะกดจะเปลี่ยนจากสระอะไปเป็นไม้แต่คูแต่สระเอเนี่ยจะไม่มีไม้แต่คูเด็ดขาดมีตัวสะกดก็ไม่มีไม้แต่คูนะคะเด็กๆก็เขียนคําเหล่านี้มาให้คุณครู ใครที่ยกตัวอย่างคำตรงนี้มาเนี่ยแล้วก็มีอีกครูก็จะไม่ได้ละอันนี้ไม่ใช่สระเอนะคะคำตรงเนี้ยเป็นสระเอนะคะซึ่งจะต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะไม่ได้คะแนนไปนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรคะแนน2คะแนนมีความหมายแต่ว่าเดี๋ยวเราเรียนออนไลน์ไปเรื่อยๆเราก็สะสมคะแนนไปเรื่อยๆนะคะสําหรับภาคเรียนเนี้ยมันวิกฤตแบบนี้เราก็จะไม่ค่อยได้เขาเรียกว,ว่าอะไรอะ่ะ การเข้าเรียนอะสำคัญที่สุดนะคะการเข้าเรียนการส่งงานสําคัญที่สุดนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาขึ้นสระใหม่กันนะคะคือมาอธิบายงานครั้งที่แล้วให้ฟังก่อนนะคะสําหรับวันนี้เป็นวันจันทร์ที่23สิงหาคมพุทธศักราช2564เหมือนเดิมเราก็คงยังเรียนอยู่ที่บ้านนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นสระใหม่ได้แก่สระอี นี่นะคะอันนี้คือสระอินะคะสระอิมีเสียงสั้นอยู่ข้างบนเหมือนสระอีเลยนะคะแต่สระอิจะไม่มีเม็ดฝนตรงนี้ฝนไม่หยดนะคะสระอิฝนไม่หยดมีเสียงสั้นอยู่บนพยัญชนะต้นนะคะจะคู่กันอิกับอี เขาคู่กันนะคะเสียงสั้นกับเสียงยาวอ่าทีนี้เดี๋ยวครูโบพามาอ่านตรงนี้ก่อนนะคะเด็กๆเ,เปิดในหนังสือของเด็กๆหน้าที่59เนะคะเปิดหรือ,อยังชี้อ่านไปกับคุณครูก็ได้นะคะหรือเด็กๆจะฟังคุณครูแล้วชี้อ่านในหนังสือของตัวเองก็ได้นะคะพร้อมนะคะมออิมิรออิริวอ,อิวิ บออิ so si. บิซออิซิบรรทัดแรกนี่คือไม่มีตัวสะกดนะคะบรรทัดที่สองมีตัวสะกดเริ่มเลยนะคะกออินอกินหออิวอหิวจออิกอจิกดออิบอดิบพออิสอพิษ เมื่อมีสอทั้งหลายสอสลาสอฤศีหรือสอเสือนะคะเป็นตัวสะกดนะคะเราจะออกเสียงเหมือนมีดอเด็กเป็นตัวสะกดค่ะนี่นะคะเราจะออกเสียงเหมือนมีดอเด็กเป็นตัวสะกดนะคะเด็กๆเ,เห็นไหมต่อไปเป็นคําที่มีวรรณยุกต์นะคะบรรทัดที่3ใช้นิ้วชี้ตามไปด้วยนะคะออิมออิมไมเอกอิม กออิงอกิ่งไม่เอกกิ่งนออิวอนิ้วไม้โทนิ้วสออินอสินไม้โทสิ้นลออินอลินไม้โทลิ้น บรรทัดต่อไปเป็นคําที่มีพยัญชนะต้นสองตัวนะคะเราอ่านพยัญชนะต้นสองตัวก่อนแล้วถึงจะตามด้วยสระอินะคะพร้อมนะคะหอยอ,อีกกอหยิกหอยออิงอหญิงปอลออิวอปลิวกอลออินอกลินไม้เอก กลิ่นกอรอ,อิงอกริงไม้เอกกลิ่งบรรทัดต่อไปเป็นบรรเป็นคำที่ออกเสียงสองพยางนะคะหนึ่งคำออกเสียงสองครั้งนะคะพร้อมนะคะลอ,อก,กอลูกชออินอชินไม้โทชินลูกชิน้น ยออีนอยินดอีดียินดีกอรอกระสออีบอสิบกระสิบสออีบอสิบสอองอสองสิบ 2อ,อ่าต่อไปเขาจะมีบรรทัดเดียวตรงในหนักตามในหนังสือนะคะแต่กระดานคุครูไม่พอนะคะครูต่อข้างล่างตรงนี้นะเป็นกลุ่มคํานะคะค่อยๆสะกดแล้วค่อยๆอ,อ,อ่านกันนะคะมออะมะลออ,อิล,ลิมะลิฟออะงอฟังนออ,อินิทออานอทาน นิธานมะลิฟังนิทานทออิทิดอาอดาทิดาหออาหากออากะปออิปิกะปิทิดาหากะ ปอนออูหนูนออิดอ,อนิดหนูนิดกออินอกินปออนอปันไม้โทปันสออิบบอสิบปั้นสิบหนูนิด กินปั้นสิกอ่าเราสะกดเสร็จแล้วนะคะรอบต่อไปอ่าเลยแบบไม่ต้องสะกดนะคะมิริวิบิสิกินหิวจิกดิบพิษอิ่มกิ่งนิ้ว สิ้นลิ้นหยิกหญิงปลิวกลิ่นกริงลูกชิ้นยินดีกระซิบสิบสองมะลิฟังนิทานธิดาหากะปิ หนูนิดกินปั้นสิบอ่าเรียบร้อยแล้วปรบมือให้ตัวเองนะคะเก่งมากเลยเด็กๆอ่านเก่งมากเลยอ่ทีนี้เด็กๆย้อนขึ้นไปดูจากที่ข้อหนึ่งนะคะหน้าเดิมหน้า59นะคะย้อนขึ้นไปดูมันจะมีรูปหนูใช่ไหมคะหลายๆตัวแต่คุณครูไม่ได้วาดรูปหนูมานะคะครูเขียนแต่คําไว้ให้นะคะ เจ้าหนูตัวขาวๆเหล่านี้มีชื่อแตกต่างกันหนูตัวไหนมีชื่อประสมสระอิให้เด็กๆช่วยระบายสีให้ทีระบายสีอะไรก็ได้ลงไปในตัวหนูนะคะอ้าเรามาสะกดอ่านกันเลยนะคะกออิงอกิงไม้เอกกิ่งยออิมอยิมไม้โทยิมจอเอนอเจน บอแอมอแบมนออิดอนนิดดออีดีวออินนวินจออิบอจิบไม้ตรีจิบคอรออีมอครีมพอรออิกอพริกรอบต่อไปนะคะเราจะอ่านเลยแบบไม่สะกดนะคะ ครูอ่านเด็กๆตอบว่าใช่สระอิหรือไม่ใช่สระอินะคะครูบอ่านนะคะกิง่งใช่ไหมคะอ้าวถ้าใช่นักเรียนขีดเครื่องหมายถูกเล็กๆไว้ที่ตัวหนูนะคะแล้วเดี๋ยวเราย้อนกลับมาระบายสีนะคะยิ้มใช่ไหมคะถ้าใช่ขีดเลยเดี๋ยวย้อนกลับมาระบายสีนะคะเจนใช่หรือเปล่าใช่สระอิไหมเนี่ยเรียนไปแล้วแบมใช่สระอิไหมคะ นิดใช่ไหมเอ่ยดีใช่ไหมคะวินใช่ไหมคะจิปใช่ไหมคะครีมใช่ไหมคะพริกใช่ไหมคะอ้าวเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเด็กๆขีดเครื่องหมายถูกในตัวหนูเหมือนคุณครูหรือไม่นะคะ mm hmm. เด็กๆขีดเหมือนคุณครูไหมคะคำที่เด็กๆจะต้องขีดหรือเดี๋ยวต้องระบายสีลงไปนะคะมีกิง ยิ้มนิดวินจิบพริกนะคะมีหนึ่งสองสามี่ห้าหกคำนะคะระบายสีหนูตามคํานี้ชื่อนี้หนูที่มีชื่อเหล่านี้นะคะประสมด้วยสระอีกเด็กๆระบายให้คุณครูด้วยนะคะต่อไปเรามาดูข้อที่2กันคลิปนี้จะสอนยาวเลยนะคะใน1สัปดาห์เลยนะคะเดี๋ยวเด็กๆจดสัป์ประจําเดือนกันนะคะเดือนนี้เรายังไม่ได้จดสั์เลยอ้าว มาดูข้อที่สองนะคะข้อที่สองแค่ให้เด็กๆเ,เติมสระอีในช่องที่เขากำหนดมาให้เท่านั้นเองอ่าเด็กๆเ,เติมเลยค่ะเติมสระอิลงไปเลยเติมหรือยังคะอ้าวเติมแล้วมาฝึกอ่านกันมออะมะลออิลิมะลิลออิลิ กอเอเกลิเกกอ,อากะทออิทิกะทินออานาลออิลิกออากานาลิกาทออัวถัวไมเอกทัวลออิลิ สอ,อกงอสงทัวลิสงมะลิลิเกกะทินาลิกาทัวลิสงเรียบร้อยนะคะต่อไปข้อที่3เด็กๆคัดลายมือเลยค่ะมีคำว่าอะไรบ้างมออิดอมิดชออิดดชิดมิดชิด คออิดอคิดพออีดอผิดคิดผิดจออีมอจิมไหมโทจิมลออีมอลิมไมมโทลิมจิมลิมย่ออีมอยิมไม้โทยิมกรอ,ออีมอกลิมไม้เอกกลิมยิม้ม กลิ่มมิดชิดคิดผิดจิ้มลิม้มยิ้มกลิ่มเวลาคัดลายมือนะคะเด็กๆคัดให้อยู่ตามในรอยของเส้นประที่เขากำหนดมาให้นะคะมันจะช่วยทำให้นักเรียนอะ่ะเขียนหนังสือได้สวยนะคะต่อไปข้อที่4นะคะให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่คำกับภาพให้ตรงกัน เด็กๆดูภาพครูโบแล้วขำได้ให้ขำเพราะไม่ได้ยินอยู่แล้วต้องขำแน่ๆอ่ะมันจะไม่เหมือนกันในหนังสือนะแต่ว่าโยงให้ดูคร่าวๆได้นะคะดูคำที่หนึ่งก็อีกงอกิ้งไม้โทกิ้งกออากาไม้เอกกากิ้งกาเด็กๆหากิา้งกาเลยค่ะเจอไหมคะเจอแล้วกิ้งกาเด็กๆโยงไปเลยต่อไปค่ะ หออีงอหิงไม้เอกหิงหออยอหอยไม้โทห้อยหิงห้อยหิงห้อยนะคะจะเป็นแมลงที่มีแสงที่ตรงก้นนะคะหิงห้อยหิงห้อยเจอไหมอ่าเจอหิงห้อยหรือ,อยังต่อไปค่ะชออีงอชิง ชออาชาไม้โทช้าชิงช้าครูโบย้ำคำนี้นิดหนึ่งอะเด็กเด็กดูใหม่สะกดตามนะคะชออีงอชิงชิงไม่ใช่ชิงนะคะชออีงอชิงชออาชาไม้โทช้าชิงช้าชิงช้าพูดสิคะชิงช้าเด็กเด็ก จะเรียกว่าชิงช้าซึ่งมันไม่ใช่นะคะเขาเรียกว่าชิงช้าอ่านว่าชิงช้านะคะโยงไปซีรูปไหนเอ่ยเจอชิงช้าไหมคะต่อไปยออิมอยิมไม้โทยิมยอแอมอยแยมไม้โทยแยมยิมแยม รูปไหนเอ่ยโยงไปเลยสุดท้ายนะคะกออีงอกิงไม้เอกกิงมอไอไม้ไม้โทไม้กิ่งไม้อ่าโยงไปเลยค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเราจะเหลือข้อที่5กับบันทึกสรุปความเข้าใจสระอินะคะ ข้อที่หนี่มีภาพให้นะักเรียนเขียนคำเหมือนเดิมพร้อมนะคะเปิดเรื่องเอ่ยหน้าหกพร้อมนะคะภาพแรกเขาให้อะไรมาเอา่ยชิงอ่าเด็กๆเ,เขียนชอชิงค่ะชออีสระอีอยู่ข้างบนงอมีงอง,งูเป็นตัวสะกดและมีไม้เอกอยู่บนสระอีค่ะ ชออีงอชิงไม้เอกชิงเขียนเหมือนคุณครูไหมคะต่อไปรูปต่อไปใครจะอตอบนกนะใช่นกถูกต้องรูปนกแต่นกกำลังทำอะไรเพราะเขาให้เขียนคำที่ใช้สระอีนกกำลังบินบออีนอบินมีบอใบไ,ไม้เป็นพยัญชนะตน้นสระอิอยู่ข้างบนมีนอหนูเป็นตัวสะกดค่ะ เขียนเหมือนคุณครูไหมคะเด็กเขียนเหมือนครูไหมอ้าวต่อไปนะคะรูปต่อไปคือหินรูปหินหออีนอหินหอก็คือหอหีบมีหอหีบเป็นพยัญชนะต้นนะคะเด็กๆเขียนเลยหออีสลอีอยู่ข้างบนนอมีนอนหนูเป็นตัวสะกดคะ่ะเขียนเหมือนคุณครูไหมคะ รูปต่อไปนะคะรูปเด็กน้อยเด็กน้อยกำลังมีอาการอะไรอยู่แสดงอาการอะไรออกมาใช้สระอิยิ้มนะคะยออิมอยิมไม้โทยิม้มเจอคำว่ายิมม้มไหมนี่ไงมียอ,อยักษ์เป็นพยัญชนะต้นเขียนเลยค่ะสระอิอยู่บนยอ,อยักษ์มีมอม้าเป็นตัวสะกดไม้โทมีวรรณยุกต์ไม้โท,น,โทนะคะอยู่บนสระอิ อ่าเรามาดูคําสุดท้ายนะคะสองคนกําลังทําอะไรสะแสดงอาการอะไรออกมาอยู่ตอนนี้ิ๊ออกกําลังกายตอนเช้าแน่เลยกําลังสแสดงอาการอะไรออกมาคะวิง่งวออีงอวิง่งไม้เอกวิง่งมีวอแหวนเป็นพยัญชนะต้นสนา,นสาะอีอยู่ข้างบนมีงองูเป็นตัวสะกด ไม้เอกอยู่ข้างบนสระอิ i, นะคะเสร็จแล้วห้าคำนะคะอ่ะพร้อมอ่านนะคะสออีงอชิงไม้เอกชิงบออีนอบินหออีนอหินยออีมอยิมไ oh ม้โทยิ้มวออีงอวิงไม้เอกวิ่ง ชิงบินหินยิ้มวิง่งสุดท้ายสรุปความเข้าใจนะคะของสระอิที่เราเรียนไปทั้งหมดแล้ววันนี้นะคะก็จะเรียนนานหน่อยครูโบให้หนึ่งสัปดาห์ไปเลยนะคะสำหรับสระอินะคะเดี๋ยวจะดูงานแล้วก็จะเช็คให้ทั้งสัปดาห์เลยส่งช้าส่งเร็วไม่เป็นไรสิ่งสำคัญหนึ่งอย่างนะคะเวลาคุณครูทำคลิปสอนทุกวิชา ครูตั้งใจทำเพื่อที่จะให้เด็กๆได้เรียนนะคะขอความการุณาผู้ปกครองนะคะไม่เขียนการบ้านให้ลูกนะคะคือคือขอความการุณาเลยนะคะขอให้น้องเขียนด้วยตัวเองทํางานด้วยตัวเองนะคะเห็นแล้วเสียใจจริงๆวันนั้นครูวิศรราภาษาอังกฤษส่งมาให้คือแบบพอเห็นแล้วแบบทําไมอะ่ะเราไม่ว่าอะไรอยู่แล้วถ้าเด็กเขียนเองส่งมาเราครูอ่ะแค่อยากให้เด็กอะคะ่ะได้ผ่านหูผ่านตาผ่านมือตัวเอง จะได้คือจะได้ลองทําแล้วคือผ่านมาแล้วเคยเห็นแล้วอะไรเงี้ยค่ะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะติดตัวน้องไปนะคะอยู่อยู่กับน้องไปนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่ทําให้ก็ไม่มีประโยชน์นะคะอ่ะสุดท้ายนะคะมาสรุปสระอีกันนะคะสระอีเป็นสระเสียงสั้นสั้นนะคะสออะนอสันไม่โทสั้นมีสอเสือเป็นพยัญชนะต้นค่ะ สระอะเมื่อมีตัวสะกดจะถูกเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศมีนอนหนูเป็นตัวสะกดไม้โทอยู่ข้างบนไม้หันอากาศแบบนี้นะคะได้ไหมเด็กๆเหมือนเขียนเหมือนคุคูครูไหมคะสอะอนอสันไม้โทสั้นนะคะโอเคต่อไปสระอีเขียนไว้ที่ไหนคะข้าง บนพยัญชนะต้นนะคะขอางอ,งอขางไม้โทข้างมีขอไข่เป็นพยัญชนะต้นตามด้วยสระอามีงง,งูเป็นตัวสักโกดบนขอไข่มีวรรณยุกต์ไม้โทแบบนี้นะคะอยู่บนขอไข่นะคะข้างและต่อไปบนบอโอ,นอบนมีบอใบไม้เป็นพยัญชนะต้นสระโอเมื่อมีตัวสักกด นะคะรูปสระโอดจะหายไปก็เหลือแต่พยัญชนะต้นกับตัวสะกดนะคะตัวสะกดคือนอนหนูนะคะเรียบร้อยนะคะแบบนี้นึกออกอีกคำหนึ่งครั้งที่แล้วตามงานที่ทบทวนสลับไปนะคะมีอีกสระหนึ่งคือสระโอดนะคะเดี๋ยวจะเขียนตรงนี้ให้ดูนะคะขอเวลาตรงนี้นิดนึงนะคะพอดี สะกดบอโอนอบนนึกออกพอดีนี่คือสระโอมีเสียงยาวอยู่ข้างหน้าพยัญชนะต้นนะคะครั้งที่แล้วที่เราสรุปกันแต่เด็กๆยกตัวอย่างตองตโอโตะไม้ตรีโตะมาให้ครูสระโอเป็นแบบนี้จะไม่มีสระอมาด้วยนะคะเมื่อยกตัวอย่างคำว่าโตะมาก็จะผิดเลยนะคะไม่ถูกต้องนะคะอ่าแบบนี้นะคะนี่คือสระโอแต่นี่คือสระอกนะคะ ไม่ใช่นะคะคนลัสระกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะสระอีฝากเด็กๆทำแบบฝึกหัดตั้งแต่หน้า59นะคะจนถึง62เลยทั้งสัปดาห์เลยนะคะแล้วเดี๋ยวจะมีหนึ่งวันที่ส่งคำศัพท์ประจำเดือนไปให้จดนะคะฝากเด็กๆทำงานด้วยตัวเองนะคะคลิปนี้เกือบ25นาทีแล้วฝากไว้เท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ